สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ Advanced Training Online บทเรียนที่หนึ่ง โดยในบทเรียนนี้นะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆสร้างเว็บไซต์กันครับ โดยเว็บไซต์นี้นะครับจะเป็นเว็บไซต์ที่เพื่อนๆจะสามารถนำเอาไปทำการตลาดได้ครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวกันก่อน ผมชื่อณัฐวุฒิ ภู่เพชรนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี การศึกษาของผมนะครับ ปัจจุบันผมศึกษาอยู่สาขาบริหารเอกการตลาด และดำรงตำแหน่งเป็นผู้นำสูงสุดของทีม Elite เอส เอส ซี ซึ่งเป็นทีมออนไลน์อันดับหนึ่งของบริษัท Join Coin และเป็นโค้ชสอนบุคคลทั่วไปทำการตลาดออนไลน์ครับ ผลงานหลักๆของผมนะครับ ผมสามารถสร้างรายได้ หก หลักจากที่บ้านได้ตั้งแต่อายุเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับ และปัจจุบันผมสร้าง downline เกิดใหม่ไปแล้วมากกว่า สี่ร้อย รหัสทั่วประเทศในระยะเวลาเพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้น โดยที่ตัวเองไม่ได้เป็นต้นสายครับ โดยเว็บไซต์ที่ผมจะมาสอนเพื่อนๆสร้างวันนี้นะครับ เราจะมาสร้าง personal blog ของตัวเองครับ personal blog คืออะไร personal blog ก็คือเว็บไซต์ส่วนตัวของเรานั่นเอง โดย personal blog ที่ผมจะสอนเพื่อนๆสร้างนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาตัว personal blog นี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นการเปิดร้านค้าออนไลน์ การเป็นแหล่งรวมบทความต่างๆที่เพื่อนๆเขียน หรือใช้ในการ branding ตัวเองครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนเพื่อนๆ ตั้งแต่การเช่า host จดโดเมน และติดตั้งบล็อกขึ้นยัง host ของเพื่อนๆเองเลยครับ โดย personal blog นะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาใช้บริการของ Wordpress ครับ ซึ่งเป็นเอ่อ personal blog ที่ต้องบอกว่าได้รับความนิยมมาก เนื่องจากว่านักการตลาดหลายๆคนนะครับ นิยมใช้ Wordpress ในการทำการตลาดมากครับ เพราะว่าเจ้าตัว Wordpress นะครับ มีปลั๊กอินมากมายนะครับ ที่คอยสนับสนุน แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบนะครับ ก็คือมันฟรีครับ ไม่ต้องไปเสียเงิน สามารถดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งได้เองด้วยตัวเองเลยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการติดตั้งตัว Wordpress เพื่อสร้าง Personal Blog กันครับ เดี๋ยวไปพบกันในสนามจริงเลยครับ เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ได้เวลาลงสนามจริงกันแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะสร้าง Personal Blog เป็นของเราเองนะครับ เราจะต้องเช่า host แล้วก็จด Domain Name ก่อน โดย host และโดเมนที่ผมแนะนำนะครับ ให้เพื่อนๆมาจดนะครับ ก็คือเป็นของ Host Neverdy ครับ เพราะว่าผมเองก็ใช้ของเจ้านี้อยู่นะครับ เนื่องจากว่า host นะครับ มีความเสถียรค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพง ขั้นแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮสต์เนเวอร์ได นะครับเพื่อเข้ามาเช่าโฮสต์และจดโดเมนกันก่อนครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับที่หน้าเว็บไซต์จะมีหน้าตาแบบนี้ก็ให้เพื่อนๆนะครับมาดูแพ็กเกจครับว่าเพื่อนๆต้องการจะเช่าโฮสต์ในแพ็กเกจไหนแต่แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือแพ็กเกจ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับต่อปีเดี๋ยวเราลองเข้าไปอ่านเพิ่มเติมกันดูนะครับ แพ็กเกจนี้นะครับจะสามารถเก็บได้หนึ่งโดเมนนะครับเก็บได้เจ็ด Database แล้วก็ Unlimited Bandwidth ด้วยครับแล้วก็มีพื้นที่ในการเก็บข้อมูลทั้งหมดเนี่ยสิบห้าจิกเลยนะครับถ้าเพื่อนๆตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าต้องการจะเอาแพ็กเกจไหนนะครับเมื่อตัดสินใจแล้วก็กดที่ปุ่ม Order Now เลยครับ เมื่อเพื่อนๆกดเช่าโฮสต์เรียบร้อยแล้วนะครับทาง Host Never Die เนี่ยเขาจะมาสอบถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆต้องการจะจดโดเมนเลยไหม นะครับถ้าเพื่อนๆต้องการจะจดโดเมนเลยนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ย พิมพ์ชื่อโดเมนที่เพื่อนๆต้องการจะจดลงไปเลยครับแล้วถ้าเกิดว่าโดเมนนั้นยังไม่มีใครจดนะครับมันก็จะขึ้นว่าขอแสดงความยินดีด้วยโดเมนนี้ยังว่างอยู่นะครับให้เพื่อนๆติ๊กว่ากรุณาจดโดเมนนี้ให้ฉันเลยโดยจะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยตกประมาณสามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับในการจดต่อปีนะครับแล้วก็ให้ไล่ติ๊กลงมาด้านล่างเลยครับจนมาถึง ข้อมูลส่วนตัวนะครับตรงนี้ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกข้อมูลให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดนะครับเมื่อกรอกข้อมูลทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดยืนยันการสั่งซื้อครับแล้วเดี๋ยวทาง Host Never Die เนี่ยเขาจะส่งอีเมลกลับไปให้เพื่อนๆทางอีเมลครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปชำระเงินค่าเช่าโฮสต์และก็ค่าเช่าโดเมนครับ โดยวิธีการชำระเงินนะครับก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่หน้าแรกของทาง Host Never Die นะครับแล้วมาที่ปุ่ม Payment คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับจดเลขบัญชีนะครับว่าเพื่อนๆต้องการจะชำระเงินกับบัญชีธนาคารไหนนะครับของทาง Host Never Die เมื่อเพื่อนๆชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะผ่านทางตู้ เอ ที เอ็ม หรืออาจจะผ่านทางธนาคารหรือทางการโอนผ่านทางออนไลน์เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเกี่ยวกับการชำระเงินเพื่อนๆต้องกลับไปเพื่อแจ้งชำระเงินครับ การแจ้งชำระเงินนะครับก็กลับมายังหน้าเว็บแรกของ Host Never Die เหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่เมนู Confirm Payment ครับคลิกเข้าไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะมีช่องให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลนะครับว่า เพื่อนๆเนี่ยโอนเงินเข้าธนาคารไหนช่องทางการโอนเงินเนี่ยโอนผ่านทางช่องทางไหนแล้วก็เลข invoice number นะครับก็คือเลขที่ใบเสร็จเนี่ย ของเพื่อนๆเนี่ยเลขที่อะไรเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้กดแจ้งการชำระเงินครับก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วรออีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับทาง Host Never Die เนี่ยเขาจะทำการส่งอีเมลกลับมาหาเพื่อนๆว่าได้ทำการ จดโดเมนแล้วก็เช่าโฮสต์เรียบร้อยแล้วนะครับโดยหน้าตาของอีเมลนะครับจะประมาณนี้เลย โดยเขาเนี่ยจะส่งตัว name server นะครับตัว username ตัว password นะครับในการล็อกอินเข้าไปยังตัว control panel หรือตัวจัดการโฮสต์ของเพื่อนๆเนี่ยมาให้เพื่อนๆด้วยทางอีเมลนะครับ คราวนี้มาขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราได้ host มาแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้องมาล็อกอินเพื่อที่จะเข้าไปยังตัวจัดการครับ ก็เพื่อนๆนะครับ เปิดหน้าลิงก์ที่เพื่อนๆจดตัวโดเมนไปนะครับ แล้วก็ต่อท้ายด้วย colon นะครับ สี่สองสองเก้า มันก็จะมาโผล่หน้านี้นะครับ เป็นหน้า Direct Admin Login Page นะครับ ซึ่งตัว username กับ password นี้ทาง Host Never Die เนี่ยเขาได้ส่งให้กับเพื่อนๆ มาทางอีเมลเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวลองกลับไปดูนะครับ นี่ครับเขาส่งมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็ copy ไปเลยครับ เมื่อเรากรอก username กับ password เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด login เข้าไปเลยครับ เมื่อเพื่อนๆล็อกอินได้แล้วนะครับ หน้าตาตัว Direct Admin หรือว่าตัว Control Panel ของเพื่อนๆจะมีแบบนี้นะครับ เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำเลยก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปสร้างตัวเก็บข้อมูลนะครับ เป็นตัวที่จะเอาไว้ใช้เก็บตัวไฟล์ Wordpress ทั้งหมดที่เราจะอัพขึ้น host ครับ โดยให้เพื่อนๆไปที่เมนู MySQL Management นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ จะสังเกตว่าตอนนี้ผมมีไว้อยู่แล้วนะครับหนึ่ง Database แต่เดี๋ยวเราจะต้องสร้างใหม่เพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสร้างเพิ่มให้ดู แต่ถ้าเกิดเป็นของเพื่อนๆนะครับ เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็คือจะยังไม่มีอะไรเลยนะครับ เพื่อนๆจะต้อง create new database ขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะลอง create เพื่อที่จะสร้างไปพร้อมกับเพื่อนๆเลย คลิกเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เพื่อนๆตั้งชื่อได้เลยนะครับ ผมลองตั้งเป็น test นะครับ T E S T เมื่อตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้กำหนด password นะครับโอเคครับ เมื่อตั้งชื่อแล้วนะครับ ว่าเราจะให้ Database ของเราเนี่ยชื่อว่าอะไร username ของ Database ชื่อว่าอะไรนะครับ แล้วก็ password ในการล็อกอินเข้าตัว Database ของเราเนี่ย password อะไร เมื่อเราตั้งเรียบร้อยแล้วเราก็กด create เลยครับ เพื่อสร้าง เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นข้อความประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเนี่ย เป็นขั้นตอนที่เดี๋ยวเราจะต้องไปดาวน์โหลดตัวไฟล์ Wordpress นะครับ ที่เราจะมาอัพขึ้น host กัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ต้องมาดาวน์โหลดตัวไฟล์ Wordpress กันนะครับ ก็ให้เพื่อนๆมาที่เว็บไซต์ th dot wordpress dot org นะครับ มาที่เว็บไซต์นี้เลย แล้วเลื่อนลงมาด้านล่างครับ เว็บนี้นะครับ Wordpress จะเป็นชุดภาษาไทยครับ ผมให้เพื่อนๆมากดดาวน์โหลดที่ปุ่มดาวน์โหลด Wordpress นะครับ สามจุดห้าจุดหนึ่ง ครับ นี่เป็นเวอร์ชันล่าสุดปัจจุบันครับ คลิกดาวน์โหลดเลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกด Open Folder เลยครับ แล้วก็ลากตัวโฟลเดอร์นะครับ มาที่หน้าเดสก์ท็อปเราเลย จะได้หาง่ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาคลิกขวาที่โฟลเดอร์นะครับ แล้วกดแตกไฟล์เลยครับ โดยใช้ตัวโปรแกรม WinRAR นะครับ แตกไฟล์มาเลยครับ แตกไฟล์เสร็จแล้วนะครับ เราจะได้โฟลเดอร์ Wordpress แบบนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อดับเบิลคลิกเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีหน้าตาไฟล์ทั้งหมดที่เดี๋ยวเราจะต้องอัปโหลดขึ้น host นะครับ แล้วก็จะกลายมาเป็นเว็บไซต์ personal blog ให้กับเพื่อนๆ ได้ใช้กันครับ ให้เพื่อนๆ มาดูที่ไฟล์นี้เลยครับ ไฟล์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี config sample ครับ คลิกขวาครับ แล้วเลือก Open with ครับ เปิดด้วยโปรแกรม Notepad นะครับ คลิกตกลงครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราใส่ username here นะครับ แล้วก็ database name here แล้วก็ password name here นะครับ ก็คือเป็นตัวชื่อฐานข้อมูลที่เดี๋ยวเราจะต้องไป copy มาใส่นะครับ ก็กลับไปที่ตัว direct admin เลยครับ เมื่อกลับมาที่ direct admin แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆ copy ไปเลยครับ ตรงนี้ก็คือชื่อของ database นะครับ กดคัดลอกไปเลยครับ แล้วกดวางแทนที่เลยครับ Password ก็เป็น Password ที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้เลยนะครับ ก็กด Copy มาเลยครับ แล้วก็เอามาวางทับ ก็เป็นอันว่าเสร็จไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ เสร็จแล้วก็กด Save ครับ ตรงระหว่างกด Save นี้สำคัญมากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูให้ดีๆเลย โดยการกด Save นะครับ เพื่อนๆจะต้องลบคำว่าขีด sample ออกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น dot php แทนครับ แล้วกดบันทึกเอกสารครับ หรือกด Save นะครับ บันทึกเลยครับ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่ตัวโฟลเดอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ลบตัว ดับเบิลยู พี ขีด config ขีด sample ทิ้งไปเลยครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการอัปโหลดไฟล์ขึ้น host กันแล้วครับ การอัปโหลดไฟล์ขึ้น host นะครับ โปรแกรมที่ใช้ในการอัปโหลดนะครับ ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า FileZilla ครับ เจ้าตัว FileZilla นะครับ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปหาโหลดได้จาก Google ได้เลยครับ พิมพ์ชื่อ FileZilla ไปเลยครับ แล้วก็โหลดเวอร์ชันล่าสุดมามาติดตั้งเลยครับ เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกเปิดตัวโปรแกรมขึ้นมาครับ ตัวโปรแกรมจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ อย่างแรกที่เพื่อนๆจะต้องใส่นะครับ ก็คือช่องสี่เหลี่ยมด้านบนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับตัว Host Never Die เนี่ยเขาได้ส่งข้อมูลที่เราจะเอามาใส่ใน สี่ ช่องนี้นะครับ ให้เพื่อนๆทางอีเมลเรียบร้อยแล้วครับ ก็กลับไปที่ Host Never Die เลยครับ กลับมาในอีเมลของ Host Never Die เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใส่นะครับก็คือชื่อ host ชื่อ host เนี่ย Host Never Die เนี่ยเขาให้เรามาแล้วนะครับ ก็คือ host name ก็ copy ไปเลยครับ เอามาใส่ทีละช่องเลย ชื่อผู้ใช้นะครับอ่า username ใส่เข้าไปครับทีละช่องเลย password แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัว port copy แล้ววางเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกดเชื่อมต่อครับ เมื่อกดเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีหน้าตาแบบนี้ครับ มันจะมีไฟล์ขึ้นที่ด้านขวามือ เดี๋ยวผมขอแบ่งอย่างนี้ก่อนนะครับว่าไฟล์ทางด้านซ้ายมือนะครับ ก็คือไฟล์ของเครื่องคอมพิวเตอร์เราที่เดี๋ยวเราจะทำการอัปโหลดขึ้นไปยัง hosting ครับ ส่วนไฟล์ทางด้านขวามือนะครับ ก็คือไฟล์ที่อยู่ในเว็บ hosting นะครับ ที่ตอนนี้เรายังไม่ได้อัปโหลดขึ้นไป เดี๋ยวเราจะต้องย้ายไฟล์จากซ้ายมือไปอยู่ขวามือนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะย้ายไฟล์นะครับ ให้เพื่อนๆหาตัวที่จะลงไฟล์ก่อน เวลาเราจะลงไฟล์นะครับ ให้เพื่อนๆ copy ข้อมูลนะครับ มาลงไฟล์ที่ชื่อว่า public html นะครับ ไฟล์นี้ครับ แต่ของผมเนี่ย ผมได้ทำการจดโดเมนไปแล้วรอบหนึ่ง แล้วก็ทำการติดตั้ง Wordpress ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ ของผมเนี่ยมันเป็นการอัปโหลดไฟล์ขึ้น subdomain นะครับ ก็คือจะใช้ subdomain ที่ชื่อว่า test แทน แต่เวลาเพื่อนๆ หรือบุคคลทั่วไปที่เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ ก็คือ copy ใส่ตัว public html ได้เลยนะครับ ไม่ต้องสับสนนะครับ ของผมนี่คือจดไปแล้ว อันนี้เป็น subdomain ที่ผมมาทำให้เพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราเจอที่ที่เราจะเอาไฟล์ไปใส่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกลับมาที่ตัว Wordpress ในเครื่องคอมของเพื่อนๆนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ที่ Desktop นะครับ เราก็คลิกที่ Desktop นะครับ นี่ครับไฟล์ Wordpress ครับ ที่เราเพิ่งแก้ไขไปเมื่อสักครู่นี้ ดับเบิลคลิกไปครับ ครับ นี่คือไฟล์ทั้งหมดของ Wordpress นะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆกด Ctrl A ครับ แล้วลากไฟล์ทั้งหมดนะครับ ไปใส่ยังโฟลเดอร์นะครับ ของผมเนี่ยจะเป็นโฟลเดอร์ test แต่ของเพื่อนๆก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ public html นะครับ อย่าสับสน โอเคนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ปล่อยเมาส์ได้เลยครับ ให้ไฟล์มันโอนถ่ายแล้วรอสักครู่หนึ่งนะครับ ไฟล์จะถูกโอนถ่ายขึ้นไปยังตัว hosting ครับ ตรงนี้น่าจะใช้เวลาประมาณสัก ห้า นาทีครับ เมื่อเพื่อนๆอัปโหลดไฟล์ Wordpress ขึ้น hosting ของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ มาเปิดตัวเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่เลยครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการติดตั้ง Wordpress นะครับ แล้วก็สร้าง username กับ password ในการล็อกอินเข้าไปหลังร้านของ Wordpress ครับ ก็พิมพ์ชื่อโดเมนของเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้ตามด้วย slash wp admin slash install php ครับ แล้วมันจะพาเพื่อนๆมายังหน้านี้ครับ เป็นหน้ายินดีต้อนรับนะครับ แสดงว่าไฟล์ที่เพื่อนๆได้อัปโหลดขึ้น hosting ไป อัปโหลดขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับ ก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบเลยครับ ตรงหัวข้อเว็บไซต์นะครับ ก็คือ Site Title นะครับ ใส่เป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะใส่เป็นคำว่ายินดีต้อนรับนะครับ ส่วนชื่อผู้ใช้นะครับ ผมก็ยังคงคำว่า admin เหมือนเดิม แล้วก็เราตั้ง password ในการล็อกอินเข้าตัว Wordpress เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่อีเมลของเพื่อนๆเลยเลยครับ แล้วก็ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เช็คดูอีกรอบหนึ่งว่าเราติ๊กอะไรครบหรือเปล่า แล้วก็กดปุ่มติดตั้ง Wordpress ครับ เมื่อติดตั้ง Wordpress เรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะขึ้นว่าสำเร็จแล้วนะครับ Wordpress ได้ถูกติดตั้งแล้ว คราวนี้ก็มาถึงการล็อกอินเข้าสู่ระบบกันบ้างครับ กดปุ่มล็อกอินเข้าสู่ระบบเลยครับ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูหลังร้านของ Wordpress กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆได้ทำการ create เว็บไซต์ส่วนตัวหรือ personal blog ของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาข้างหลังร้านด้านในนะครับ เพื่อนๆสามารถเอาเจ้าตัว personal blog นี้นะครับ ไปเขียนบทความ เอาไปเปิดเป็นร้านค้าออนไลน์ หรือเอาไปทำการตลาด เอาไปทำประโยชน์ เอาไปทำเงินให้กับเพื่อนๆได้มากมายเลย โดยใช้ตัวธีมหรือปลั๊กอินในการช่วยเสริมให้ personal blog ของเพื่อนๆนะครับ มีลูกเล่นหรือว่าน่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนธีมให้ดูก่อนนะครับว่าเมื่อเปลี่ยนธีมแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนกันยังไง นี่คือธีมที่ทาง Wordpress ได้เตรียมมาให้แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการจะติดตั้งธีมอื่นนะครับ นอกจากธีมสองธีมนี้นะครับ ก็สามารถ search หาธีมที่เพื่อนๆชอบแล้วกดติดตั้งได้เลยครับ หรือจะเป็นธีมที่มีการเสียเงินหรือมีค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สามารถเอามาติดตั้งกับ Wordpress ได้เหมือนกันครับ เดี๋ยวผมลองติดตั้งธีมนี้ให้ดูนะครับ กดใช้งานเลยครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ธีมถูกติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะลองไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับถ้าหน้าเว็บไซต์ของเพื่อนๆขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรากลับมาที่ตัว FileZilla อีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆมาลบไฟล์ที่ชื่อว่า index dot html ทิ้งไปครับ ลบทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วก็กด refresh แล้วเพื่อนๆก็จะได้หน้าเว็บไซต์แบบนี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการติดตั้ง Wordpress แบบ manual นะครับ ก็คือติดตั้งเองโดยการอัปโหลดไฟล์ Wordpress ผ่านทางโปรแกรม FileZilla นะครับ โดยผมสอนตั้งแต่การเช่า host จดโดเมน จนมาถึงตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ แต่ก่อนที่จะจบนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวพอเพื่อนๆทำ Wordpress ไปเนี่ย มันจะมีปัญหาในเรื่องของการอัปโหลดรูปภาพ ให้เรากลับมาที่ตัว Direct Admin ครับ แล้วกลับมาที่ File Manager นะครับ แล้วไปที่โฟลเดอร์ public นะครับ .html แล้วไปที่ ดับเบิลยู พี content นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีไฟล์อัปโหลดแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ แต่ถ้ายังไม่มีนะครับ ให้ create มันขึ้นมาใหม่นะครับ create ไฟล์ที่ชื่อว่าอัปโหลดขึ้นมาใหม่นะครับ ไม่งั้นเพื่อนๆ เวลาอัปโหลดรูปภาพหรืออัปโหลดสื่ออะไรต่างๆ ขึ้นตัว Wordpress ของเพื่อนๆนะครับ มันจะขึ้น error ครับ เราต้องสร้างโฟลเดอร์ให้มันก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดมีโฟลเดอร์อยู่แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแล้วครับ ก็จบไปกับอีกหนึ่งบทเรียนดีๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะลองไปสร้าง personal blog ลองติดตั้ง Wordpress ด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับ เพราะว่าตัว Wordpress เนี่ยสำคัญมากๆในการทำการตลาด ถ้าเพื่อนๆใช้มันอย่างถูกทางนะครับ ผมบอกตรงว่าตัว personal blog เนี่ยมันจะช่วยสร้างกระแสเงินสดหรือสร้างรายได้ให้กับเพื่อนๆอย่างมากเลยครับสำหรับบทเรียนนี้นะครับ ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปพบกันในบทเรียนถัดๆไปที่ผมจะมีมาสอนเพื่อนๆอีกเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอสวัสดีครับ